แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพระหว่างหลินหลินกับซูเปอร์แมนพลังหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเจอกับหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านศึกดวลที่ต้องบอกเลยว่าปู่บอมพังอาจปู่บอมกลับมาทีมหลินหลินตบทีมหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านร้องเป็นแมวเลยครับผมท่านผู้ชม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาร้านขาย ไอ ดี เกมขายไอเทมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำเลย Gamiqo dot com แพลตฟอร์มซื้อขาย ไอ ดี เกมไอเทมเกมอันดับหนึ่งในประเทศไทย มีสินค้าและบริการหลากหลายให้ทุกคุณได้เลือกช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมไอเทมเกมต่างๆ ไอ ดี หายาก ไอ ดี ที่บอกว่าเลยว่าโคตรคุ้มค่าเลยท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี One Punch Man Black Clover Kimetsunoyaiba อาร์ โอ วี มีหลากหลายเกมโลบง Roblox นอกจากนี้ถ้าใครที่อยากจะขาย ไอ ดี นะฮะก็สามารถมาตั้งขายได้ในเว็บ Gamiqo เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าจัดไปเต็มๆเลยนะฮะ โอเคครับมาดูศึกดวลแบบระเดือดแบบโคตรมหาเดือดนะฮะปูบอม meta นี้กลับมาสร้างโล่ combo กับดาร์กชายนะครับทางฝั่งลินลินนะครับผมเจอกับซูเปอร์แมนด้านขวามือนะครับรอบนี้ผมก็ขอเร่งความเร็วนิดนึงนะเนื่องจากว่ามันสู้กันโคตรจะนานนะแต่ว่าครั้งนี้ก็กำลังดีนะกำลังดีนะโอเคครับด้านซ้ายมือครับลินลินนะ combo กับทางฝั่งของพุริพุริพิซเนอร์ครับมีปู่บอมนะแล้วเราก็อารมณ์แบบว่าเหมือนแบบ combo ให้ยืนได้นานที่สุดนะครับแล้วก็ให้พุริพิซเนอร์เนี่ยนะครับเป็นการแจกความกลัวนะทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ย damage ultimate skill เนี่ยนะไปยัดตัวตกของตัวเองนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เล่นมาแบบ combo แบบเน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเน้นแบบ เดือดๆอะแบบถึกๆนานๆยืนนานๆฝั่งขวามือซูเปอร์แมนนะเล่นมาเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนเหมือนเดิมเลยนะครับตัว top ของเขานะใน ไอ ดี นะพลังหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะครับ damage แบบโคตรแรงตบหน้าปั๊บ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 โอ้โหดอกนี้ไล่ ulti ครับตบดักชายไปสี่สิบสามล้าน damage ครับโอ้โหแล้วดักชายของทางฝั่งลินลินนี่เดือดพอสมควรเลยฮะมาดูกันต่อใน phase ที่สองครับปาดหน้าเค้กเปิดมาก่อนซอมบี้แมนจังหวะนี้แล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งของเมทัลไนท์ตุกตับมานี่แล้วก็มาแล้วทุบหน้าแองเจิลโอ้โหเรียบร้อยครับแองเจิลครับทุบหน้าไปแล้วจังหวะนี้ ultimate skill จากหมาฟอร์แมนเปิดมายี่สิบสองล้าน damage ครับ อ่าแล้วครับเมทัลไนท์ ultimate skill มาหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านนะจากฝั่งลินลินครับโอ้โหแล้วดูครับแล้วก็ปาดจากอสูรเพื่อนโอ้โหนี่นะ มีพุริพุริพิซเนอร์นี่มันชีวิตดีจริงครับแต่อีกฝั่งนึงนี่ไม่มีนะแล้วก็ยิงกลับไปเจ็ดสิบสองล้านครับพลังต่างกันเกือบสี่สิบล้านแต่ว่าก็นวดได้อยู่ฮะแล้วโล่แกนี่โคตรมหาแข็งเลยฮะเนื่องจากว่ามีปู่บอมมา buff โล่นะ combo นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง combo ที่น่าเล่นมากนะใน meta ดาร์กชายนะครับนี่ฮะถ้า damage ไม่เพียงพอ damage ไม่สุดติ่งจริงก็โอ้โหตีไม่เข้าครับแล้วมาตรงนี้หมาเฝ้าบ้านปาดจังนี้สี่สิบเอ็ดล้านใส่ดาร์กชายครับโอเคดาร์กชายปาดจังหวะนี้สี่สิบเจ็ดล้านครับโอ้โหเนี่ยพลังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะแต่ว่า damage นี่มันสุดนะเพราะว่า meta ดาร์กชายที่เกาะมันก็แข็งแล้วปู่บอมละลายโล่ฮะ Ultimate skill หนึ่งทีแถวหน้าไปหนึ่งครั้งครับมาตรงนี้ซอมบี้แมนปาดมาหกสิบสี่ล้าน damage ครับผม phase ที่สาม แล้วทางฝั่งตรงนี้บูดี้พิซเนอร์แองเจิลครัชมาหนึ่งทีแล้วโดน trade ขึ้นกลับมาสามสิบสามล้านจากทางฝั่งของซูแมนซูแมนปาดหนึ่งทีสิบแปดล้าน damage แล้วมาตบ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 ใส่ปู่บอมโอ้โหไม่เข้าเลยครับ แล้วโอ้โหแล้วดูเนี่ยตรงนี้ ultimate skill มาโอ้โห โถมมาครับติด stun รัวๆเลยนะโอ้โหแล้วดูฮะยิงซ้ำๆยิงแน่นๆไปเมทัลไนท์โอ้โห ติด stun รัวๆครับโอเคตอนนี้แองเจิลทุบหน้าหนึ่งทีทางฝั่งพูดิพิซเนอร์โอ้โหแล้วทุบอีกแล้วครับเนี่ยความแตกต่างของการที่มีพูดิพิซเนอร์กับไม่มีนี่มันต่างกันค่อนข้างที่เยอะโอเคฝั่งนี้ยิงมาร้อยหกสิบสองล้าน trade คืนกลับไปเหมือนกันครับโอ้โหแต่โล่แข็งบรรลัยจริงๆฮะโล่โคตรแข็งแล้วปาดหนึ่งทีแปดสิบห้าล้าน แปดสิบห้าล้านปาดไปหนึ่งทีครับตรงนี้ อัศวินขับเคลื่อนนะตรงนี้กลับมาครับโอ้โหแล้วดูตรงนี้ meta ปู่บอมแบบทำระยำใจจริงๆครับโอ้โหกลางโล่แบบแข็งๆแน่นๆครับโล่แน่นๆโล่แข็งๆอะ combo กับดาร์กชายนะครับผม meta นี้ โอ้โหเอาปู่บอมกลับมาเล่นครับโอ้โหเดือดจริงแล้วปาดคืนกลับมาน่าสนใจเหมือนกันนะโอ้โหแล้วดูครับโอ้ทั้งฝั่งของซูเปอร์แมนนี่ โอ้โหโดนโถมอยู่อย่างเดียวเลยฮะแล้วปาดจัดไป โอ้โหนี่โล่แข็งจริงครับโอ้โหโคตรมหาแข็งโอ้โหดู <laughs> แล้วหมาฟอร์แมนตบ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 มาสี่สิบเก้าล้านครับ แม่ตบมาแล้วก็ปาดอีกทีสี่สิบสองล้านโอ้โห ปู่บอมมีไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วปู่บอมควงสว่านมาหนึ่งทีครับโอ้โห meta นี้ บอกเลยว่าลูกไฟเยอะจัดฮะ meta นี้ครับเนื่องจากว่าติดต้านทานรัวๆเลยนะทางฝั่งปู่บอมครับ เรามาจังหวะนี้ Ultimate skill มา Ultimate skill มาสิบหกล้าน damage แล้วแองเจิลปั๊บโอ้โหพูริพิซเนอร์แล้วมาตรงนี้ดาร์กชายปั่นมาสิบเจ็ดล้าน damage แล้วมาฟอร์แมน ปาดมาสิบหกล้านเนี่ยไล่ ulti ไปจังหวะนี้ยิงมาหนึ่งครั้งปึ๊บมาหนึ่งร้อยล้านครับโอ้โหหนึ่งร้อยล้านแล้วปาดเลยอะ โอ้โหมันขโมยอัศวินขับเคลื่อนไปลด damage อีกฝั่งหนึ่งฮะท่านผู้ชมคิดดูละกัน โอ้โหดูฮะ อัศวินขับเคลื่อนทางฝั่งของหลินหลินไม่มีนะฮะแต่ว่ามีพูริพิซเนอร์แล้วขโมยครับจุ๊บจุ๊บอัศวินขับเคลื่อนแล้วอีกไปปาดลด damage อีกฝั่งหนึ่งฮะ โอ้โหร้ายกาจจริงๆครับ แล้วดูตรงนี้ฮะดาร์กชายนะครับผมโอ้โหโล่นี่แบบว่าเป็นจุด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 นะครับผมเนื่องจากว่าแบบมีแบบต้านทานรัวๆต้านทานแน่นๆนะอีกฝั่งหนึ่งตีไม่เข้าโอ้โหดูครับเลือดดาร์กชายมันเยอะจริงๆครับแล้วหมาฟอร์วันแมนตีทั้งวันครับตีแล้วตีอีกตีแล้วตีอีกตีเอาไม่ลงฮะโอ้โห โล่นี่มันแบบจุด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 นะ โอ้โหนะแล้วหนึ่งร้อยสิบสองล้านครับตรงนี้ แหมคอปู่บอมนะฮะ โอเคครับด้านนี้ phase ที่หกแล้วนะครับเราดำเนินการมาถึง phase ที่หกแล้วนะฮะบอกเลยว่าแบบสู้กันทั้งวันครับแล้วก็ตบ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 หมาพมันตบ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 สามสิบเอ็ดล้านครับโอ้โห ตีไม่เข้าแล้วดาร์กชายปั่นห้าสิบห้าล้าน โอ้โหทั้งฝั่ง โอ้โหดูว่าทั้งฝั่งซูเปอร์แมน โดนปั่นมาตรงนี้แล้วปาดมาแปดสิบหกล้านครับมาแล้วตรงนี้ชุบชีวิตเมทัลไนท์ขึ้นมาเมทัลไนท์ส่วนขึ้นกลับไปบ้างโอ้โหยิงมาไม่เข้าครับโอ้โหแล้วปั่นมาหนึ่งทีครับดาร์กชายแทงอยู่ดาร์กชายรับจบดาร์กชายรับจบโอ้โหเนี่ยไล่ ulti หนึ่งครั้ง โอ้แล้วยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆยิงแน่นๆโอ้โหแล้วยิงซ้ำๆฮะยิงซ้ำๆยิงแน่นๆไม่ติด stun นะครับรอบนี้ แล้วซอมบี้แมนตื่นขึ้นมาปาดมาห้าสิบหกล้าน เร่งความเร็วมาก่อนตอนนี้ไล่ ulti ไปไล่ ulti มาสิบล้านครับโอ้โหแล้วก็แองเจิลป๊าบ หนึ่งที โอ้แล้วมันถึงจริงๆอะแล้วดาร์กชายของทางฝั่ง หลินหลินนี่มันโคตรถึกเลยโอ้ดูมันรับตีนอะ แม่รับไร้การจริงครับ รับตีนแบบแน่นๆแล้วดูครับให้เพื่อนยิงแถวหลังอะ แล้วจุ๊บๆปาดมาหนึ่งทีโอ้โห damage หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ โอ้โห อัศวินกับเคลื่อนนี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะเนื่องจากว่าโดนพูรีพิซเนอร์ขโมยรัวๆเลยครับแล้วตรงนี้ ทางฝั่งวัตด็อกแมนครับปาดไปสามสิบล้านนะปาดไม่เข้าครับโล่แข็งเกิน แล้วโอ้โหดักชายสี่สิบเก้าล้าน โอเคครับด้านนี้ phase เจ็ดนะ ปาดมาห้าสิบเก้าล้านโอ้โหทางฝั่งนี้ซูเปอร์แมนเริ่มสวนมาแล้วครับ ซูเปอร์แมนเริ่มสวนกลับคืนมาบ้างจังหวะนี้ ปึ๊บมาหนึ่งที โอเคครับตอนนี้ยิงมาหนึ่งรอบโดนไปสี่ล้านเจ็ดครับท่านผู้ชมครับสอง target นะ โอเคครับด้านนี้ตื่นมาตื่นมาปาดเจ็ดสิบห้าล้าน รอเมลซากาตื่นมาแล้วค่อยชุบชีวิตเพื่อนนะทางฝั่งของลินลินนะครับ และด้านนี้ ดูดาร์กชายมันแข็งจริงครับโอ้โหมันเอาไม่ลงอะแล้วก็ไล่ ulti มาเจ็ดล้านครับหมาฟอร์แมนที่บอกว่าโจมตีหนักๆ damage เดี่ยวแน่นๆเนี่ยโอ้โหตีแล้วตีอีกตีแล้วตีอีกตีไม่เข้าอะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ combo กับโล่ปู่บอมอะ คอปู่บอมคอนี้แล้วชุบชีวิตขึ้นมาปู่บอมมาแย้ว ปู่บอมมาแย้วฮะ โอเคด้านนี้ ยิงมายิงมาหนึ่งทีชุบชีวิตจากเบลซากาครับโอ้แล้วดูแข็งแข็งตีมาสามสิบห้าล้านตีจนท่อครับตีจนท่อคิดดูแล้วกันโอ้โหท่อแล้วท่ออีก ตรงนี้ติดต้านทานหรือเปล่าโอ้โหลูกไฟไม่มีใช้นะทางฝั่งคอปู่บอมครับลินลิน ผู้ที่พิซเนอร์ยังอยู่นะฮะรอบนี้ โอเคครับเหมือนสถานการณ์จะเสียเปรียบแล้วทางฝั่งของหลินหลินนะฮะ ทางซูเปอร์แมนเหมือนจะกลับมาได้เปรียบครับเนื่องจากว่ามีชีวิตที่ถูกจังหวะแล้วซูเปอร์แมนปาดมาสี่สิบแปดล้านเอ้าเรียบร้อยเลย จังหวะนี้แตกไปหนึ่งอะ โอ้โหนี่ครับ เมทัลไนท์ยิงมาแล้วก็ปาดอีกหนึ่งที ทางฝั่งดาร์กชายยังยืนได้อยู่แล้วดาร์กชายรับ damage ป๊าบมาเก้าล้านยังยืนได้ แล้วก็แองเจิลครัชหนึ่งทีโอ้โหแล้วก็มาแล้วปาดวิววิวโอ้โห แล้วเมลซากาดครับแทง Animate Skill มาชุบชีวิตขึ้นมาอีกแล้ว เมทัลไนท์ Animate Skill เปิดไปยิงตอร์ปิโดใส่หน้าโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งเหลือสองตัวฮะ โอ้ดูว่าไปหมดเลยครับกลัว Bloody Prisoner โอ้โหแล้วเหลือแค่ทางฝั่งของดักชัยฝั่งหนึ่งตายไปแล้วครับแล้วเมลซากาดไม่มีชุบชีวิตแล้วนะฮะทางฝั่งของ Watch Dog Man Superman เรียบร้อยเลยครับ โอ้ปิดเกมครับแบบนี้โต damage หายหมดเลยเหลือแค่อัศวินขับเคลื่อนครับ โอ้ meta นี้คอปู่บอมมันช่างทำระยำใจจริงๆฮะทางฝั่งของดาร์กชายครับ combo กันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวฮะ โอ้โหดอกนี้ครับดูแล้ว Bully Prisoner เลือดเต็มๆอยู่เลยเกาะเน้นๆเกาะแน่นๆครับโอ้โหคอปู่บอมฮะ ร้ายกาจจริงๆครับผม meta นี้ครับเล่นเอาถึกครับผมเอาแบบถึกแบบวัวตายควายล้มอะ แม่ถึกเข้าสู้จริงครับแล้วดูฮะ แม่เหลือทั้งฝั่งตรงนี้อะ ไม่มีเมลซากาดแล้วนะครับผมด้านนี้ปาดมาหนึ่งทีโอ้โหแล้ว เหลือเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหนี่ทับไปเลยครับจบแล้วฮะ พลังนี่โอ้โหสองร้อยยี่สิบหกล้านครับแพ้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านเพราะคอปู่บอมทำระยำใจฮะ <laughs> ต้องยอมจริงครับ